ช่วงฮา SHOWROOM ตอนแค่เพื่อนค่ะพ่อ
ดีมากทำความสะอาดได้ดีมากเลย ปัดกวาดให้ดีหมวยพักนี้หน้าตานี่บอกตรงเลยนะ มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะเลยไปทำอะไรมาเนี่ย
ตีตั๋วเต้
อ๋อ
ย
ไปทำหน้าใหม่
ไม่ใช่ มีผัวใหม่
<laughs> เราแล้วผัวเก่าอ่ะ
เลิกแล้วค่ะ
เนี่ยหมวย เดี๋ยวทำ SHOWROOM ให้เราสะอาดหน่อยเพราะว่าลูกสาวของพี่เนี่ยกำลังจะพาเพื่อนๆมาชม SHOWROOM ของเราเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
มาเร็ว มาเร็วเจษฎาพรพ่อ
เอ้าลูกเป็นไงมาแล้วเหรอ
พ่อคะอันเนี้ยเจษฎาพรแฟนหนูเองค่ะพ่อ
เล็กรถสวยมากเลย
ใช่สวยสิอยากได้ไหมล่ะแต่ว่าไหว้พ่อก่อน
สวัสดีพ่องนี่บอกตรงนะ SHOWROOM พ่องเนี่ยรถสวยมากเลยนะเอาแล้วนี่แม่งไปไหน
มาแต่พ่อ แม่งอยู่บ้านไงเย้ย
โอ้พ่อ นี่เป็นภาษาวัยรุ่นนะพ่อไม่เข้าใจเนี่ยพ่อไม่ให้เกียรติแฟนหนูเลยอ่ะเขาเป็นแฟนหนูนะเจษฎาพร
โอเคจ้ากะครับโอเคจ้ากะครับเข้าใจค่ะ
พ่อเราเป็นคนตลกสวัสดีพ่อยังอ่ะ
อ๋อดี
พ่อบอกแล้วหาคนที่มันดูดีหน่อยดูดิอย่างเงี้ยดูดิดูพุงมันนี่มันหมดสภาพแล้วเนี่ยหน้าตาแม่งอวมอูมหมดแล้วไอ้ตัวเนี้ยพอได้แต่ไอ้นู่นสกปรกสกปรกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีสไตล์
โอ้ถึงก็จะสกปรกเนี่ยเขาก็อร่อย
นี่ถ้าพ่อเธอมาดูถูกพวกฉันงี้กลับดีกว่า
โอ้ยเจษฎาพรอย่าใจน้อยสิ
ต่อไปไม่ต้องมาให้พวกฉันจกเลย
โอ้ยเจษฎาพรแต่พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพ่อเราไม่ชอบนะ
นี่มึงขนาดมึงจกลูกกูนี่มึงยังงอนมึงยังวางฟอร์มขนาดนี้เลยเนี่ย
พ่อเดี๋ยวยืมที่นั่งนั่ง
ตามสบายครับลูกตามสบายเลยครับ
ขออนุญาตพาลูกสาวมานั่งมั่วกันหน่อย
เอาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกไปไหนกันหมดมีแค่นี้เหรอลูก
ไปแล้วทำเรือกลับหมดแล้วแต่ผมยังไม่กลับ
เฮ้ยโอ้โห ทำไม SHOWROOM อีซูซุสวยขนาดนี้เนี่ยใหญ่โต โออาน่าดู
จะไม่ใหญ่โตได้ยังไงล่ะพี่เพราะที่เนี่ยเป็นที่ของว่าที่พ่อตาของพี่เหลิมของเรา
เกือบมาทำไมหรอ
ไอ้หน้าจืดนี่เป็นใคร
เขาเป็นแค่เพื่อน
เปิดให้ไหม ผมเปิดให้ไหมพี่ใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวได้ตีแน่
แล้วมันเป็นใคร
แค่พี่อะเธอ
พี่อะไร
เป็นพี่ฉันอะ
ยังไงเคลียร์เลยเธอเลือกใคร
จะเลือกผู้ชายปอนๆหรือว่าผู้ชายเปียก
ๆเปียกๆอะไรวะ
ไอ้จักรแล้เปียกไง
เฮ้ยนี่เธอไม่บอกมันเหรอมันงั้นมันรู้ได้ไง
ยกกระแล้ที่ดังเจาะแจ๊ะ
มีเสน่ห์นะตรงรักแร้เปียกอะ
ใช่ดิ
หอมมากเลยนะแต่ปากเธอเหม็น แต่ก็โอเคเราชอบนะเพราะอย่างนี้ไง
มึงพูดสองฉากแล้วเนี่ย กูก็ไม่มั่นใจกูแปลงแล้วแปลงอีกน้ำฟันเนี่ย
นี่ทำเรื่องกูหรอกเราอะ
ไม่มีนะ บอกมาเลยเธอจะเลือกใคร
บอกตรงนะฉันเลือกใครไม่ได้เลยเพราะว่าคนนี้เขาทำให้ฉันมีความสุขแต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันอย่าทำให้ของหวานขาดนะเพราะว่าเขาจะทะเลาะกับฉันมาก
ทำไมต้องติดของหวาน
ก็ดูกัญชา
ชอบเล่นกีฬา
กีฬาอะไรตาแดงขนาดนี้ดำน้ำเหรอ
ใช่ไงพาราเกม ทำไม พูดปมด้อยอะไรกู ปมด้อยกูตาแดงอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะไปทำเลสิกตาใหม่เลย
ไม่ได้ ตกใจดูกระชาผวาเลย
ส่วนเธออ่ะฉันชอบในความอดทนของเธอตีหนึ่งตีสองเธอยังไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ฉันชอบร้องเพลงเธอก็รู้เธอก็หลงเสียงฉันเนี่ย
ใช่แค่17คนเธอก็ยังทนอ่ะเธอจับไปนี่ไหม
จับอะไร
จับแมว ใช่เธอ ใช่เธอชอบลงคลิป อะไรอย่างเงี้ยแบบจับแมวอ่ะ
รูปคอคางแมว
เออชอบรู้
ตอบดีๆนะเว้ยไอ้นี่เขาจ้องตีอยู่
นี่มึงยึกยักอะไรนักหนาเนี่ย กูถามมึงหน่อยดิ
ว่า
มึงปล่อยมันมาทำไมนักหนา ไอ้สัตว์ล็อกไว้ก่อนโทรศัพท์ดิ
ได้พี่ได้ตามพวกเลยพี่เอาเลยพี่ตามพวกเลย
ฮัลโหลอยู่ที่ SHOWROOM มา4คน5คนเนี่ยเราแค่3มาครบเลยใครชื่อจำหลัดวะ
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยมึงเหรอ
ใช่
มึงคุยกับมันดิ
ไอ้เหลไอ้เหล
ฮัลโหล
ยังไงล่ะ
ไอ้ฮันเลก็แดกขาดแล้ว เฮียจะมีใครคิดบ้าง
ฮันเหล
มึงคุยกับใครนะฮะมึงคุยกับใคร
ลุยลุย
ลุยเลยเราใช้ปัญญาแบบว่าให้มันอ่อนลงไม่ใช่ใช้ปัญญาแบบมีเรื่องมีราว
มันยังไงคุณ
ทำยังไงครับพ่อตัดสินปัญหาแบบแรงๆไม่ดีเอาปัญหาแบบตลกตลกดีกว่าสนุกสนุก
ปัญหานุก
ปัญหาแบบรุนแรงพ่อ
จะลองปัญญาลองเช้าครับส่งใครที่ฉลาดที่สุดออกมาเลยเดี๋ยวเจอลูกน้องฉัน
ไอ้ไทย ไปจัดการมัน
ดาราคนไหนชอบถูบ้าน
เคนภูมิ
ผิด
ใคร
มาริโอเงาเวอร์
รถอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยแท็กลงท้ายด้วยซี่
แท็กซี่
รถแท็กเตอร์คนขับชอบกินเป๊ปซี่
เอาแรงเอาแรงสิ
ผมแพ้มัน
ถึงเวลากูแล้วเว้ยดาราคนไหนขายสีทาบ้านณเดชน์เคนธีรเชษฐ์ ดาราคนไหนชอบแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์คิม
เอ้า
ว่ายน้ำท่าไหนต้องใส่หมวกกันน็อกถ้าจะบ้าละมั้ง พี่ถูกทุกอันเลยอ่ะมีตัวกระซิบ
ไอ้อ้วนกระซิบ มา
ไปมา
เดี๋ยวนะทำไมกูต้องเจอกับมันด้วย
มึงเจอกับมัน
เป็นกู
เป็นรองท้องก่อน
ออเดิร์ฟ
คนไหนไม่อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ป้องนวัด
อ๋อบางที
เขาไม่ได้อยู่บ้านอยู่ SHOWROOM
อ๋อไปทำงานกูเองดีกว่า เขาไม่ให้ผมเอาคืนมาเลย
มึงจะเอาเขาใช่ไหม
เอาตีขนาดนี้
อ่ะรอโดนด่านะ
สัตว์ได้กระโดดถีบสองตีนก็ดีแล้ว
เอาถีบเลยจ้า เอาชาวเน็ตเตรียมคอมเมนต์ถีบเลย จับถีบเลย
มึงนี่ผู้พิทักษ์เยอะนะมึงเนี่ยเฮ้ย ตีกูไปแล้วมึงตีกูไปแล้วเนี่ยไอ้จัดไม่มีคอมเมนต์ด่ามันบ้างอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็จะกระทืบคนนู้นคนนี้ คอมเมนต์มาด่ามึงไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ไม่เอาดารานะกูไม่เอาดาราแล้ว
เปลี่ยนเลย
นักมวยไปเลยดีกว่านักมวยคนไหนกบกลัวมากที่สุด
แสงเทียนน้อย
ฉมวกเพชร5,000 ล้าน
ฉมวก
นักมวยคนไหนบ้านเลยธรรมกาม
แสนเชิง
พนมทวนเล็ก5,000 ล้านนักมวยคนไหนราคาขึ้นทุกเดือนเลย
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ดีเซลน้อยนักมวยคนไหนมีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ
สมจิตจงจอห
นำขบวน มีพายุ นักมวยคนไหนเลยวันอังคารเลยวันพุธ พฤหัสเล็กสิทธิ์ชุนทองนักมวยคนไหนเสียงปี๊ดเลยนกหวีดเดวี
อย่ากูก่อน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 กูเอาคืนก่อน
กูแล้ว
ไม่ได้กูต้องเอาคืนก่อนที่
มันจะเล่นกับมึง
มานี้มวยยังไม่หมดเลย นักมวยคนไหนค่าตัวถูกที่สุด
สดจิรดา
โอเล่
โอเล่ค่าตัวถูกยังไงวะ
เอาโอเล่3 เม็ดบาท
ตอนนี้เขาขึ้นราคาเป็น5 เม็ด6 บาท
มีขายที่ไหน
ร้านปากซอยหน้าหมู่บ้านคาเฟ่
ไม่จะติดนะ
อันหลังไม่มีคำถาม อันหลังไม่มีคำถามไอ้เหี้ยตีเฉย
กูไม่สนิท
อยู่ๆไม่มีคำถามมันตีเฉยเลย
เดินไปข้างหน้านี่กูจะไปหรือจะมากูจะไปหรือจะมา
มาเลย
กูไม่มากูจะไป โอ้ยเอาไง
เอางี้
เอาไง
ไม่มีใครฉลาดเท่าผมนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะถึงเวลาเหรอ
ตัวสุดท้ายเนี่ยกูก็มองหาเลิกลักแล้วเมื่อกี้มึงอยู่ไหน
อะไรเอ่ยเร้าใจ
ผู้หญิงนี่ไง
เพศ
อะไร
นี่ New Isuzu D-Max Highlander ดีไซน์สปอร์ตหรูเหนือระดับกับลุคใหม่ทั้งดีไซน์ภายนอกและภายในพร้อมฟังก์ชันเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยเร้าใจคงเอกลักษณ์ประหยัดน้ำมันทนทานตามมาตรฐานของ Isuzu
เร้าใจจริงด้วย
สรุปเขาก็ชนะไง
ตกลงเธอเลือกเขา
ก็เธออะไม่ฉลาดเองอะเธอไปร้องเพลงไลฟ์สดต่อเถอะ
โอ้โหแทงปาก
แหมพี่หนูเล็กคะจะอำเรื่องไหนพี่นุ้ยเขาก็ไม่เคยว่า แต่อย่าอำเรื่องไลฟ์สดเชียวนะคะ เรื่องนี้เขายอมไม่ได้จริงๆ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี